ดูมุมนี้ครับเนี่ยปั๊บศอกซ้ายครับแล้วเดี๋ยวดูภาพช้าดูภาพ slow ครับเดี๋ยว slow ให้ดูนะครับ หืบนะครับ ศอก ป้าบครับแฟนมวยคาใจนะครับเด่นพยัคฆ์เนี่ยเป็นรองมาสามยกขึ้นยกสี่มาสับศอกพลิกชนะน็อกใจสิงห์เลยถือว่าไม่ธรรมดานะครับนี่คือสิ่งที่หลายคนนะครับเข้ามาเจอเข้ามาเห็นกันโดยแฟนมวยหลายคนก็คอมเมนต์ไปที่ทางเดียวกันว่าเด่นพยัคฆ์เนี่ยศอกมันรุนแรงพอที่จะทำให้ใจสิงห์ถึงกับตาลอยลงไปนอนเลยหรือไม่เนื่องจากมองว่าฟันศอกไปโดนหัวไหล่นะครับบางก็บอกว่าเอาจริงๆตรงนี้มันไม่ได้โดนนะเป็นแค่ท่อนแขนหรือว่าเหม็นจักระแล้หรือเปล่าอันนี้คือพูดกันตรงๆเลยนะบางคนก็บอกว่าเป็นงานหยาบงานเสื่อมบ้างนะครับอย่างไรก็ตามครับคลิปนี้เรามีคำตอบนะครับให้ดูแล้วกันนะครับได้ดูจากสายตานะครับมาดูกันจริงๆดูกันจะๆนะครับมีหลายมุมมองเลยทั้งมุมถ่ายทอดนะครับมุมเวทีนะครับเดี๋ยวมาดูไปด้วยกันครับ
อ่าเบอร์ไหนเบอร์การอ่ะอ๋อวัดศอก แต่พยักว่าไง
เป็นคลิปจากพี่เคประเด็นเด็ดนะครับ นี่ฮะ คือเกมเอาจริงๆก็ดูว่าตัวแพ้เนี่ยกำลังจะหมดอยู่เหมือนกันนะอันนี้คือบอกตามตรงเลยนะครับไม่ได้มองในแง่โลกสวยหรือว่ามองไปตามคนอื่นนะเราพยายามมองให้มันกลางๆเอาไว้นะครับ คือแดงก็มานะครับแต่น้ำเงินเนี่ยถอยละดูเหมือนว่าจะหมดดูเหมือนว่าจะต้านไม่อยู่แต่ว่าดูสีหน้าค่าตากันเนี่ยเอาหัวพยายามจะรับศอกเหมือนกันนะครับศอกมาก็เข่าไปครับนี่ฮะโดนอัดชุดนี้เป็นชุดใหญ่เลยนะกรรมการเข้าไปห้ามครับแล้วก็จับตาดูดีๆเลยนะครับจังหวะต่อไปนี่แหละที่เป็นจังหวะน็อกนะครับ แดงบอกว่าฟันยางผู้ใดนี่ฟันยางข่อยปะนี่นะขอล้างน้ำก้อนในบ่อมันวะ นะครับก็ไปเคลียร์เรื่องฟันยางก่อนในขณะที่น้ำเงินเนี่ยก็ ไปอยู่ที่อีกฝั่งนึงนะครับ เอาครับทีนี้ก็ใส่ฟันยางแล้ว และก็ช็อตต่อไปนี่แหละครับ มาครับปั้งครับศอกซ้ายก่อนหนึ่งทีหลังจากนั้นตีเข่าครับนี่ฮะโดนหนักๆไปตีเข่าครับ แล้วก็ตีเข่าครับอ่าจิกไป พยายามจะงัดศอกสู้แต่ว่าแรงน้ำเงินไม่สู้แล้วนะหมดแล้วนะตีครับตีครับ โดนคล้องลงมาอะไรก็ดูว่าจะหมดแล้วแหละมวยยอมนะแต่ว่าจริงๆไม่น่านอนไม่นอนก็ได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเดี๋ยวดูครับศอกซ้ายยังไม่โดน น้ำเงินนี่ตีแบบเหนื่อยแล้วครับไม่มีแรงตีแล้วเพราะว่าแดงนี่เด้งตีอยู่ตัวเดียวแล้วตอนนี้ เอาครับ แล้วก็ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย หือปั๊บเนี่ยศอกซ้ายครับแล้วก็เซครับแล้วก็ล้มครับ เดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่งครับดูแบบมุมถ่ายทอดสดด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาดูมุมนี้ครับเนี่ยปั๊บศอกซ้ายครับแล้วเดี๋ยวดูภาพช้าดูภาพ slow ครับเดี๋ยว slow ให้ดูนะครับ หืบนะครับ ศอก ป้าบครับอ่าถามว่าโดน ต้องบอกว่าศอกเนี่ยโดนไหล่นะครับโดนไหล่แล้วก็แบบตีลงมาที่ไหล่ถ้าที่จะโดนกกหูหรือโดนอะไรพอที่จะวินเวียนศีรษะเนี่ยคงลำบากเลยนะนะครับเพราะว่าจริงๆมันต้องเป็นตัวศอกแข็งๆใช่ไหมครับที่โดนกรามหรือว่าโดนหูอะไรเงี้ยมันถึงจะถึงขั้นวินเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลมได้แต่นี่ครับก็อาจจะเป็นท่อนแขนนะถ้าว่าเจ็บเลยก็คงเป็นท่อนแขนตบหูครับนะครับปั๊บครับท่อนแขนตบบริเวณกกหูนะครับ หืบ ปั๊บครับ เนี่ยป้าไปครับดูเร็วๆด้วยนะครับสลับกันไป ก็ลือเลยครับว่านี่คือศอกบลูทูธแต่ว่าโดนไหมอ่ะเอาแบบเป็นกลางเลยโดนนะครับโดนอยู่นะครับแต่ว่าถ้าโดนศอกไหมคำตอบคือไม่ได้โดนศอกนะครับโดนท่อนแขน แล้วท่อนแขนตรงนั้นจะไปทำ damage รุนแรงถึงขั้นน็อกนอนหงายแผ่เลยหรือไม่หรือว่าจะแค่แบบ วินเวียนแล้วก็หรือว่าโดนผลักล้มลงไปแล้วก็ไม่ลุกขึ้นมาอีกนะครับเป็นได้สองทิศทางสองกรณีเหมือนกัน เดี๋ยวรอนะครับว่าจะมีความเคลื่อนไหวเรื่องนี้หรือไม่นะแต่ว่าถ้าไม่มีก็ น่าจะเงียบหรือเปล่านะครับก็ต้องมารอติดตามกันอยู่ที่แฟนมวยแล้วครับว่าคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ